ด แถวไหนพี่ต้นรามอินทราซอยแปดใกล้บ้านพี่ต้นไหม
ไม่ใกล้เลย
เอาเหรอ
เออแต่โซนนั้นเหมือนกัน
เออเออคุณผู้ชม search ไปได้เลยอีจันรามอินทราซอยแปดนะคะไปร่วมกับภารกิจครั้งนี้ได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์สุดสยองในพื้นที่ปทุมธานีกันหน่อยเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นแปลกๆค่ะคลุ้งโชยมาพอเข้าไปดูตกใจป้าแมวถูกฆ่าเอาสายเตารีดมัดคอมัดมือมัดเท้าแล้วเอาศพหมกอยู่ในห้องพักครับ
ก็คิดว่าหนูตาย ลูกกับแฟนผมก็บอกว่า หนูตายไม่หาหนูไปทิ้งเมื่อวันนอนอยู่เฉยๆทำไม แต่นี้มันนานเข้า
น้ำมะขามไอวี่อร่อย ด้วยมะขามแท้จากธรรมชาติและมีน้ำบ๊วยด้วยนะไอวี
เตรียมตัวพบกับโปรแรงแห่งปีแทนคำขอบคุณจากใจลดแรงแห่งปีผนึกกำลังกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแบรนด์และร้านดังมอบส่วนลดครั้งยิ่งใหญ่ Lotus Coin เพิ่มค่า สามสิบ เท่าถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ลุ้นเที่ยวเกาหลีฟรีเพียงแลกหนึ่ง coin ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้โปรแรงแห่งปีแทนคำขอบคุณจากใจวันนี้ที่ Lotus
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้แช่กล่องนี้ยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ฉลองวันเกิดผู้พันปีนี้ใครๆก็ได้น้องก็ได้ น้าก็ได้ พี่ก็ได้ จะหมี จะผีก็ได้ไก่ทอดหนึ่งชิ้นฟรีเมื่อสั่งบักเก็ตไก่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้
ปัญหาผมขาดร่วงลืมไปได้เลยจัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลายช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่าปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall
คอนเนสซองม่วงเหรอที่ทำให้คนเก็บทรงไม่อยู่ทั้งเมือง
ใช่ค่ะคอนเนสซองม่วงน้ำตาลน้อยลงอร่อยมาก อร่อยจนเก็บทรงไม่อยู่
อร่อย
เนสซองม่วงอร่อยจนเก็บทรงไม่อยู่
ลองเลย
งานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo สองพันยี่สิบสี่ เรารวบรวมบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำครอบคลุมทุกภาคทั่วไทยมีแบบบ้านกว่า หนึ่งพัน แบบตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ Impact ฮหก เมืองทองธานีจัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
แค่เปิดถุง หัววัวคันไถสแกนแล้วรวยได้กระบะสแกนแล้วรวยได้มอเตอร์ไซค์สแกนแล้วรวยได้ทอง
แจกทองทุกวันสะสมแต้มวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมชิงโชคถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
คิวพีมายองเนสบีบใส่อะไรก็อร่อยบีบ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 คิวพีมาโย บีบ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 คิวพีมาโย คิวพีมายองเนสมีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อย
คิวบี
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
น้ำบ๊วยไอวี่ อร่อยไอวี่ด้วยบ๊วยแท้จากธรรมชาติ และมีน้ำมะขามด้วยนะไอวี่
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน กินเจ เอนจอยกับแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้บริเวณคอนโดจุดหนึ่งครับเป็นสาวคนนี้ไม่รู้ว่าเธอพลัดตกมาได้ยังไงตั้งใจหรือมีใครทำให้ตกหรือเปล่าแต่ตกจากระเบียงคอนโดมาเนี่ยเอาหัวดิ่งลงแล้วพอกระแทกกับพื้นปุ๊บด้วยความที่ว่าตกมาจากที่สูงมากเจอกับพื้นแข็งๆข้างล่างพอกระแทกปึ้งเข้าไปร่างกายนี่แหลกเหลวไปหมดเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้คุณผู้ชมพอเธอกระโดดลงไปไม่แน่ใจว่าตั้งใจจะกระโดดลงไปจริงๆหรือว่าจะกระโดดลงไปบริเวณไอตัวคานที่อยู่ด้านข้างแล้วพลัดตกลงไปนะครับแต่ว่ากล้องวงจรปิดจุดนี้จับนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้คือเธอปีนระเบียงเป็นระเบียงชั้นสี่สิบสาม
โอ้โหสูงมาก
สูงชะลูดมากคุณผู้